ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านยายเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูยายนะคะทำหน่อไม้ดองนะแถวบ้านเราเรียกว่าหน่อไม้ส้มเด้อ
ใส่เกลือละคั้น
เออ เพิ่นก็จะเอาหน่อไม้นะคะมามามาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มาสับ
มาหมักไว้ก่อน
แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้เนาะแช่น้ำทิ้งไว้นะคะคืนหนึ่งให้มันให้มันเซาขมนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกเสร็จแล้วก็สิมาเอาใส่เกลือ ทั้งเมื่อนี้ใส่เกลืออะไรไปได้ยาย
ใส่เครื่องถ้วยน้อย
อ่า ใส่เครื่องถ้วยหน่อยนะคะ
เอาหลาย
หั่นให้มันนั่น
เอากระแจเบิง
ให้มันอ่อนอยู่บ่นี่
อืมพอได้เล่นแล้ว
ให้มันอ่อนนะคะ
เอาแกะเบิง
ชิมดูรสชาติประมาณไหนคะ มันเค็มบ่
นิดหน่อย
เออเค็มนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูสิ
ไม่เค็มมาก
เอามาซิมมึงดูซิมได้ไป
เอา ได้แม่กระแจเบิงเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละเธอกระเทียมเบิงเท่ละ
เอาชิมดูก่อนนะคะ ประมาณไหน อ๋อ มีเค็มนิดนึง ไม่เค็มเยอะนะคะ
แล้วก็เตรียมขวด นี่ใส่ขวด
เสร็จจากนี้ก็สิเฮ็ดหยังใส่ขวด
ใส่ขวด
อ่า ขวด เป็นขวดน้ำเปล่านะคะ ที่เราอาจจะเหลือจาก
นี่
กินน้ำแล้วกินเบรกอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็เอายัดใส่ขวดเลย อืม นี่ เอาน้ำมันเดี๋ยวบัดทีนี้ได้ใส่น้ำมันได้บ่
น้ำเอาช้อนตักใส่
อ๋อ
ตักใส่ ใส่ได้ละ
อันนี้ช่วง เข้าพรรษานะคะ ก็เลยกลับมาบ้านแล้วมีหน่อไม้เยอะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็เลยมีหน่อไม้เยอะ ยายก็เลยเอามาทำหน่อไม้ดองนะคะ แต่ว่าเอาใส่ขวดไว้
หน่อไม้ใส่ตรง
อืม จะได้กินง่ายๆนะคะ
ช้อนมาให้ยายได้ลูก
เอาช้อนมาให้คุณยายหน่อยเร็ว
ช้อนมาให้ยาย ในซ้ำหันละ ซ้ำข้าวต้มหัน อืมมาลงในซ้ำ
เฮ็ดเป็นบ่หัน เออให้ขวดหันส่วนนุยาย
มาแม่ไม่ให้น้ำยาย ให้เป็นบ่
เอาสาดมาแล้วก็มานั่งนี่น้องมาให้ขวดเบิ่งดูข้าวผัดเฮ็ดเป็นบ่
แม่เป็นบ่ เด้ก็เอา ยัดลงสิล่ะ
น้องเมลกับข้าวผัดผู้ใดสิเก่งกว่ากันมาเบิ่งดู
ยัดพ่อ
มา กอกหน่อไม้ดองแข่งกันสองสาวไปล้างมือก่อนเด้อลูกเด้อ
พอแล้วก็เอาน้ำใส่
อืม เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญสองสาวนะ มากอกหน่อไม้ดองว่าใครจะเป็นกว่ากันคนหนึ่ง คนหนึ่งอยู่อนุบาล อีกคนอยู่ป สี่ มาดูว่าใครจะ เออ คนหนึ่งอยู่ป หนึ่งนะคะ อีกคนหนึ่งอยู่ป สี่ ตัวเท่ากันเลย คาราเมล กับข้าวผัด ลากสาดมา พี่เอามาปูตรงนี้
อ่าผู้ใดจะเตรียมขวดพี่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 ปูหมองบ่มีศาสตร์พี่แม่ลูกโอ้
นี่แม่ฟังทางพี่แม่ลูกนี่นี่นี่ปูทางบ่ทันได้มีสาดมันมีแล้วสิไปปูจั่งใด
เออนี่ปูหมองสิโตสินั่งเนี่ย
อัน ยับเข้าไปอีกก็ได้แม่ ยกกะละมังไป
อืม
น้องเมียวนั่งก่อนเลยบ่ต้องนำก้นเข้าไปหันนั่งข้างยายหัน
จักน้ำใส่หยังลูก
เอาขวดให้เขานั่งลงขยับไปอีกน้องเมียวขยับไปทางนั้นลูก
หืมเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดคุณยาย หายายจังสิ
อืม น้องเมียวเขาไปยับไปอีกให้พี่เขาพัดนั่งน้ำ
ยับไป น้องเมลยับมาตรงนี้ ยัดลงผมมือยัดลงใครคุณนั่งก็ได้เด้
ขวด
ยัดลง ตั้งไว้ได้นี่ขวดนะ
เอาขวดไว้แน่นั่นลูกเออ
เออ
อ่ามาดูสองสาวนี้ ไหนใครคาราเมลไงหน้าหน่อยสิ
เอาปมมืออันนี้ละเออยัดลง
เอ อ ใครจะเต็มขวดก่อนกันเอาเร็วๆ
นี่เห็นบ่ยายเอานิ้วเดียวกันนิ้วนี่ยัดลง
มาดูสองสาวช่วยคุณยายทำหน่อไม้ดองอัดขวดนะคะ เขาขายบ่นี่แม่ คันขายนี่ขวดเท่าใด
ขายค่ะแม่บ่เคยขายแต่เขาขายขวดเท่าใด
สิบ่จักสิบบาทบ่ขวดหนึ่ง
เออก็สี่สิบนะหน่อยปานนี้
น่าจะขวดละสิบบาทนะคะ ใครสนใจสั่ง <laughs>
สูงขึ้น
เอานิวตันสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงยาเฮ็ดหยังนี่ว่ากัน
เฮ็ดอันกว่าละเด้อ
ไม่ดองทำเป็นไหม
อืมไก่หรือยังไก่หรือยังยัดลงไปลูกทำเร็วๆเออ ข้าวผัดโชว์สิได้เยอะหรือยัง โอ้โหล้นหรือยังนั่น
ทางคนลงเฮ็ดจั่งซี้
ไอ้น้องเมลล่ะใกล้หรือยังน้องเมล <laughs>
เอาค่ะ ตำเอามือตำเด้อลูกเอามือกำก้นขวดทางใส่มือเฮาสิมันลง เอาฝ่ามือ เออ
ชำงับขีดินซ่า
เออสำยาขี้ดินทรายแหละมันบ่คือกันตรงขี้ดินทรายมันละเอียดนั่นแหละ
ยัดลงไป
นี่คือขั้นตอนการกรอกใส่ขวดนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาขวดเอาเอาโดนบันไดจะเอามากินได้นี่
เดือนหนึ่งคนละ
ประมาณสักเดือนหนึ่งค่อยกินนะคะจะกินเร็วกว่านั้นได้ไหมคะ
โดนก็นั่นก็ได้
บ่ถาฮอดเดือน
ได้จัก
สองอาทิตย์เนาะ
อืม
อืมขอให้มันเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะเอาไว้โดนก็ได้นะคะก็คือเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเนาะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านถ้าจะพูดไปแล้วสมัยก่อนนี่เพิ่นทำหน่อไม้ดองนี่จะเอาใส่
เอาไว้ทำดี
ใส่กระปุกใส่ไหอะไรอย่างงี้นะคะทุกวันแต่ว่าเวลามากินก็เสียเวลาไปเปิดเนาะทุกวันนี้ก็ง่ายขึ้นหน่อย
อืม ปาดขวดกินเลย
ไม่ต้องหา ก็อย่ายัดเยอะสิข้าวผัดมันล้นปากขวดแล้วลูก อืม
เดมือลงเดมือลงบ้านเต็มได้นี่น่ะ
ชนะ
โจะยัดลงยัดลงยัดลงอีก
ตามลงไป มันสูงขึ้นมาก็ยัดมือลงได้
อืม
ตกใจไปครับ
อ้าว
ใส่น้ำด้วยมันจะได้ไม่ดำ
ถ้าไม่มีน้ำส่วนไหนมันไม่โดนมันน้ำไม่ท่วมมันก็จะมีสีออกเอ่อดำๆหน่อยนะคะก็จะดูไม่สวยเนาะพอทำเสร็จแล้วเราก็จะเอา น้ำนะคะ กรอกใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝาขวด อันนี้ก็คือได้เยอะอยู่เนาะ
ลูกออกนะลูก
หน่อไม้เมื่อวานนี้เป็นหน่อไม้ อะไรวะ
ใส่ตรง
กิมซุงหรือเปล่า
กินตรง
อ่ากิมซุงนะคะ ของน้องสาวนะปลูกไว้ที่บ้านให้มาประมาณสักสี่ห้าหน่อนี่แหละ
ยัดลงสูงสิลูกยัดลง
ใหญ่มากเลยนะคะก็ได้หน่อไม้ดองวันนี้
มาหอนได้ตอนไหน
มาถึงเมื่อวานนี้ครับแม่นบ่วะเมื่อวานเมื่อวานตอนเที่ยง อ้าวพี่ข้าวผัดเป็นยังไงบ้าง
ยัดลงอีกละยัดลงอีกจังเอาน้ำใส่อีก
ยังไงก็เป็นเละ
ใกล้แล้วน้องเมลเนี่ยจะเต็มก่อนแล้วเนี่ยพี่ข้าวผัดดูท่าจะเต็มก่อนแต่ตอนนี้น้องเมลดู
ยัดกัน กัน น้องแมวก็เอา ยัดลงละจับเอามือตำลงสิลูกเออน้ำใส่บัดนี้
จะเต็มก่อนแล้ว
เละ
ลูบขวดออกอืมฝามัน
มีส่วนขั้นเดียวต่างหาก
ขั้นเดียวหันละ
<laughs> น้องเมลคือฝ่าวใส่น้ำแต่ว่า <laughs> เซ็นว่าในเต็มอยู่
น้องแมว ใส่อีกก่อนน้องแมวใส่เส้นมันอีก
เอาน้ำใหม่ใส่อีกก่อน ข้าวผัดก็ลูบออกก่อนลูบลูบลูบอันน้ำใหม่ที่น้ำขวดออกก่อนน้ำฝาออกก่อนแล้วค่อยปิดฝาอย่าไปเฮ็ดใส่เจ้าของ ตอนนี้พี่ข้าวผัดก็ได้หนึ่งขวดแล้วนะคะ
เออตักน้ำลงลง
น้องเมลใกล้แล้ว
เออยัดลงเอาน้ำใส่ดู
ใกล้จะเต็มขวดแล้ว ตอนนี้น้องนิวตันอยากจะทำด้วยนะ
นี่น้ำเอาตักใส่
ก็เลยให้ไปล้างมืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ละ ตันเอาไปขวดหนึ่งเลย
น้ำตั้น
หยิบขวดมาลูก
นี่เอาเอา
อืม โอ้ มีสมาชิกมาช่วยทำ สามคนก็บ่เป็นคนหนึ่ง <laughs>
ให้ลงน้ำให้มันเต็ม
อืม
แล้วก็ลูบออกน้อยสมอยู่รอขวด
เจ้าของก็เฮ็ดให้มันได้สองขวดสามขวดเร็วๆ เป็นพี่ก็ต้องทำ
ไม่อย่าให้มันอัดนั่นจังสั่นดังปดมันมันแหน่นเด้
เป็นพี่ก็ต้องทำให้ได้เยอะกว่าน้อง อ่ะ เนี่ยเห็นไหมยายทำ ทำเสร็จแล้วก็ตีก้นขวดให้มันแน่น โอ้ยหัวแต่หน่อยๆนึง เอาใส่อีกอันนั้น
ใส่อีก
<laughs> เขาหลายๆหุ่นเขาจังเฮ็ด
เออน่ะน้องเมลอัดขวดบัดนี้บ่ต้องไปตำบัดนี้ลูก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเขาทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกงหน่อไม้ก่อน แล้วเรากลับมาดูตอนที่กรอกเสร็จแล้วนะคะ อ่า หลังจากที่
ก็เป็นหมอ
ทำหน่อไม้ดองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมากินข้าวแล้วดิไปตำส้มตำกับแกงหน่อไม้มา มาเด้อกินข้าว
นี่บอกกินไหมถ้ากินไหม
จะแซ่บนะคะ ตอนนี้ยายมาละ ยายกำลังจะกินข้าวแล้ว
มาเด้อ เสียบ
ตายังไม่มาตาบอกกินตอนร้อนๆไม่ค่อยอร่อย
อืมถ้ากิน
<laughs> ข้าวผัดกินส้มตำ ผัดเป็นลูกอีสานกินส้มตำไม่เป็นนะคะ
อืมเอาไป กินกินเย็นก่อน
เดี๋ยว คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ
โอ้พัดลมอ่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าครัวคุณยายจะพาทำอะไรกินนะคะ บ๊ายบาย มืดเลย